เซตนี้ผ้าขาวม้าสองเซตนี้นะคะ ราคานะคะ หนึ่งพันหกร้อย บาท คุณลูกค้าจะได้รับนะคะ ผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคนผืนใหญ่จัมโบ้ทั้งหมด สิบ ผืนเลยนะ คุณลูกค้าขาหนึ่งเซตนะคะหนึ่งเซตแปดร้อย บาทจะได้ ห้า ผืนใช่ไหมวันนี้คุณพี่ศิครินค่ะ รับ สอง เซตเลยนะคะ หนึ่งพันหกร้อย บาท คุณลูกค้าขา หนึ่งพันหกร้อย บาท จัดส่งฟรีทั่วไทยพื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจผ้าไทยสวยๆมีให้ชมให้ช็อปเยอะแยะมากมายวันนี้ค่ะ สั่งซื้อนะคุณลูกค้าขาปกติถ้าเป็นผ้ารุ่นนี้ค่ะผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคนผืนใหญ่จัมโบ้แบบนี้เป็นผ้ารุ่นเดียวกับที่นุ่มนะคะ เลือกนำมาตัดเป็นชุดมินิเดรสน่ารักน่ารักแบบนี้ ที่คุณลูกค้าได้ดูได้ชมอยู่เป็นผ้ารุ่นเดียวกัน เป็นผ้ารุ่นเดียวกันค่ะ คุณลูกค้าขาขนาดหน้าผ้าหนึ่งร้อยเซนติเมตรค่ะขนาดหน้าผ้าหนึ่งร้อยเซนติเมตรค่ะ ความยาวอยู่ที่สองร้อยเซนติเมตรซึ่งคุณลูกค้านะคะ สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย คุณลูกค้าสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย ถ้าสั่งซื้อหนึ่งผืน บอกว่าอยากลองซื้อนำไปใช้งานก่อน คุณลูกค้าจ๋าสั่งซื้อได้เลยค่ะ หนึ่งผืนสองร้อยห้าสิบ บาท หนึ่งผืนสองร้อยห้าสิบ บาท แต่ถ้าคุณลูกค้านะคะ เลือกซื้อสองผืนเนาะ สองผืนสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะสองผืนสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ แต่ถ้าวันนี้เซ็ตโปรสุดปังขายดีมากๆ คุณลูกค้าขาส่วนใหญ่คุณลูกค้าจะรับเซตนี้แหละ ซื้อสี่แถมหนึ่งคุณลูกค้าขาสี่ผืนนะคะแปดร้อยบาท ได้ผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคนผืนใหญ่จัมโบ้แบบนี้ได้ไปถึงสิบได้ได้ถึงห้าผืนเลยนะ แต่วันนี้คุณพี่รับสองเซตได้สิบผืนจ้ะ ขอบพระคุณมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ ก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้าจะรับหนึ่งเซตสองเซตสามเซตสี่เซตนะคะ คุณลูกค้าก็สามารถเลือกซื้อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย แล้วขอบอกกันว่าทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราก็จะแพ็คใส่ถุงให้ทุกผืนเลยนะ แพ็คใส่ถุงแก้วให้ทุกชิ้นให้ทุกผืนเลยจ้ะพี่ ผ้าเนื้อนุ่มค่ะ ผ้าเนื้อนุ่มมากๆ คุณลูกค้าเคยซื้อไปแล้ว แล้วนี้คุณลูกค้าประทับใจนะคะ สามารถนำไปส่งมอบส่งต่อได้ด้วย เพราะว่านุ่มนะคะ จะแพ็คใส่ถุงแก้วค่ะ นุ่มจะแพ็คใส่ถุงแก้วสวยๆนะคะ รวมไปถึงนะคะ ใส่แบรนด์ของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราแบบนี้ค่ะ ร้านแม่มะลิผ้าไทยนะคะ หน้าร้านอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด แวะมาดูแวะมาช็อปที่หน้าร้านก่อนได้ หน้าร้านเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นค่ะ ตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึงสี่โมงเย็น ซึ่งคุณลูกค้านะคะ สามารถแวะมาชมแวะมาช็อปนะคะ ผลิตภัณฑ์สินค้าที่หน้าร้านของเราก่อนได้เลยนะคะ ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยเนาะ เลือกชมเลือกช็อปนะคะ งานผ้าไทยผ้าทอสวยๆนะคะ จากร้านของเรานะคะ คุณลูกค้านะ สวยๆเยอะแยะมากมายเลยค่ะ รุ่นนี้ค่ะ ผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคนเห็นไหมนุ่มก็จะใส่ถุงแก้วแบบนี้นุ่มก็จะใส่แบรนด์นะคะ ของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราไปให้ด้วย แต่ถ้าคุณลูกค้านะคะ สนใจนะคะ สั่งทำเป็นของที่ระลึกของชำร่วยแบบนี้คุณลูกค้าบอกด้วยนะ ทางร้านนะคะก็จะพิมพ์นะคะ ตรงข้อความตรงนี้ให้ฟรีนะ เผื่อคุณลูกค้านะคะ บอกว่าทำเป็นของที่ระลึกใช่ไหมคุณลูกค้าก็เขียนรายละเอียดมาให้นุ่มเลย เดี๋ยวนุ่มทำให้ เดี๋ยวนุ่มพิมพ์ข้อความตรงนี้ให้ของที่ระลึกงานเกษียณใส่ชื่อค่ะนะคะ ใส่ตำแหน่งใส่วันที่รวมไปถึง สามสิบ กันยายน สองพั ห้าร้อยหกสิบแปด ข้อความทั้งหมดสี่บรรทัดตรงนี้เดี๋ยวทางร้านของเราพิมพ์ข้อความตรงนี้ให้นะคุณลูกค้าจ๋าเดี๋ยวทางร้านของเราจัดให้ขอเพียงแค่คุณลูกค้าแจ้งเข้ามาทักเข้ามาค่ะบอกว่าจะนำไปทำเป็นของที่ระลึกของชำร่วยแบบนี้คุณลูกค้าบอกด้วยนะเดี๋ยวทางร้านของเราทำให้ทำป้ายให้ด้วยทำป้ายให้ด้วยแล้วก็แพ็คใส่ถุงแก้วแบบนี้ให้ทุกชิ้นเลยไม่ว่าคุณลูกค้าจะซื้อนะคะห้าสิบชิ้นถ้าห้าสิบชิ้นขึ้นไปตรงนี้เราจะทำให้ฟรีใช่ไหมคุณลูกค้าสั่งทำห้าสิบชิ้นหนึ่งร้อยชิ้นนะคะสองร้อยชิ้นก็แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยจ้ะเดี๋ยวทางร้านทำให้นะคะสวยๆแบบนี้เลยนี่ไงสวยไหมเนี่ยค่ะผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนที่นุ่มบอกนะคะถ้าสั่งซื้อแค่หนึ่งผืนอยากลองนำไปใช้ก่อนได้ค่ะคุณลูกค้าค่ะเราก็จะแพ็ครูปแบบนี้ไปให้เพื่อที่คุณลูกค้าจะได้เข้าใจว่าอ๋อโอเคทางร้านแพ็คแบบนี้มาให้คุณลูกค้าจะได้รู้ว่าถ้าเรานำไปมอบเป็นของขวัญของฝากในช่วงเทศกาลงานเกษียณหรือว่าซื้อเป็นของฝากผู้ใหญ่โอ้มีความสวยมีความสวยงามนะคะแล้วก็นะคะสุขใจทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้รับประทับใจแน่นอนแกะออกมาใช้งานได้จริงผ้าผืนใหญ่มากๆขนาดหน้าผ้าหนึ่งร้อยเซนติเมตรความยาวอยู่ที่สองร้อยเซนติเมตรค่ะซึ่งคุณลูกค้านะคะก็ก็สามารถนำไปใส่นำไปใช้งานได้เช่นเดียวกันและขอบอกก่อนว่านี่แหละค่ะชุดที่นุ่มใส่อยู่ใช้ผ้าแค่หนึ่งชิ้นนะใช้ผ้าแค่หนึ่งชิ้นสามารถตัดเป็นชุดมินิเดรสแบบนี้ได้นะคะถ้ารอบอกคุณลูกค้าไม่เกินสี่สิบนิ้วความยาวชุดค่ะอยู่ที่สามสิบห้าค่ะแล้วก็ความยาวแขนอยู่ที่ แปดจุดห้า นิ้วสามารถตัดได้เลยเป็นผ้ารุ่นเดียวกันเป็นผ้ารุ่นเดียวกันนะคะกับที่นุ่มนะคะนำมาตัดเป็นชุดแบบนี้ที่คุณลูกค้าได้ดูได้ชมอยู่นะขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะถ้าชอบสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยชอบผ้าไทยรูปแบบไหนสามารถบอกได้นะคะพี่จ๋าสแกนที่ คิว อาร์ Code นะทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยสนใจสั่งตัดชุดนะคะให้ทางร้านตัดให้สนใจสั่งซื้อผ้าไปตัดเย็บเองแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยเข้ามาดูเข้ามาชมกันอยู่ตอนนี้ฝากกดไลค์นะคะกดติดตามกด subscribe นะคะทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยด้วยนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยค่ะงานผ้าไทยของฝากนะคะสั่งซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์เดี๋ยวทางร้านของเราจัดส่งให้นะคะไม่ต้องออกมาจากบ้านไม่ต้องออกนอกบ้านกันเลยทีเดียวคุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวทางร้านของเราจัดให้สั่งตัดชุดไทยสวยๆถ้าชอบชุดไทยนะคะคุณลูกค้าค่ะที่นุ่มสวมใส่คุณลูกค้าชอบชุดไทยรูปแบบไหนชอบชุดเดรสรูปแบบไหนชุดมินิเดรสชุดแม็กซี่เดรสนะคะที่เป็นเดรสยาวนะคะคุณลูกค้าก็สามารถแจ้งได้นะคะเรามีผ้าให้เลือกให้ช็อปเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เลือกผ้าแล้วก็สั่งตัดได้เลยค่ะ เลือกผ้าแล้วก็สั่งตัดได้เลยนะขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะคะวันนี้นะคะตอนนี้กำลังแพ็คนะคะผ้าขาวม้านะคะให้กับคุณพี่ศิครินทร์ค่ะคุณลูกค้าอยู่เขตประเวศนะกรุงเทพมหานครนะคะขอบพระคุณคุณพี่มากๆเลยนะขอบพระคุณมากๆเลยจ้ะเลือกชมเลือกช็อปนะคะผลิตภัณฑ์สินค้านะคะจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราจ้า สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะนี่เห็นไหม งานผ้าไทยของฝากค่ะ งานผ้าไทยของฝากคุณลูกค้าค่ะเพราะว่านะคะเราสามารถนะคะนำไปส่งต่อนะคะไปมอบเป็นของขวัญของฝากของที่ระลึกของชำร่วยได้เลยค่ะ สวยๆแบบนี้เลย เดี๋ยวนุ่มแพ็คแบบนี้ให้ทุกชิ้นเลยนะคะ คุณลูกค้าจะรับกี่ชิ้นแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะคะหนึ่งเซตจะมีห้าผืนนะคะ ราคาแปดร้อยบาท วันนี้คุณพี่ศิครินทร์รับสองเซตค่ะสองเซต หนึ่งพันแปดร้อย บาท สองเซต หนึ่งพันแปดร้อย บาท คุณลูกค้าจะได้รับนะคะ ผ้าขาวม้าทั้งหมดสิบผืนค่ะ คุณลูกค้าจะได้รับผ้าขาวม้าทั้งหมดสิบผืนนะคะ นุ่มขออนุญาตคละสีให้ รับรองสวยถูกใจแน่นอนนะคะ แล้วก็ผืนใหญ่ทุกผืนเลย ผืนใหญ่จัมโบ้ทุกชิ้นเลยค่ะ ขนาดหน้าผ้าหนึ่งร้อยเซนติเมตรค่ะ ความยาวอยู่ที่สองร้อยเซนติเมตรนะคะ สวยมาก นุ่มด้วยนะคะ เป็นผ้าฝ้ายเนื้อละเอียดค่ะ เป็นผ้าฝ้ายเส้นเล็กค่ะ ผ้าฝ้ายเนื้อละเอียดนะคะ ก็จะมีสัมผัสนะคะ เนื้อสัมผัสนะคะ จะก็จะเป็นเนื้อสัมผัสที่นุ่มนะคะ นุ่มแล้วก็พรีเมียมด้วยค่ะ สวยถูกใจ <laughs> สวยถูกใจแน่นอนค่ะ ถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะ ทางร้านจัดให้นะคะ สวยเห็นไหมล่ะ ใส่ถุงแก้วแบบนี้ให้ทุกชิ้นเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สู่ร้านแม่มะลิผ้าไทยจากพี่ๆจ๋า ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe ด้วยนะกำลังเข้ามาดูเข้ามาชมกันอยู่ตอนนี้นะคะ เบอร์โทรนะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ หรือว่านำโทรศัพท์นะคะ ที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ สแกนที่ คิว อาร์ Code ได้เลยนะ ทักแชทแล้วก็ส่งสติกเกอร์เข้ามาค่ะ สนใจผ้าไทยของฝากนะคะ หรือว่าสนใจสั่งตัดชุดไทยนะคะ ชุดไทยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทรงไทยเรือนต้น ทรงไทยจิตรลดาวันนี้ค่ะ ราคาชุดละ สองพันห้าร้อย บาท ราคาชุดละ สองพันห้าร้อย บาท เป็นราคาเริ่มต้น คุณลูกค้าคะเรามีผ้าให้คุณลูกค้าได้เลือกได้ช็อป คุณลูกค้าอยากได้ผ้าเฉดสีอะไร คุณลูกค้าสามารถบอกได้ เดี๋ยวทางร้านของเราจัดให้นะคะ เดี๋ยวทางร้านของเราจัดให้ ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยเนาะ ชื่นชมชื่นชอบนะคะ ชุดไทยรูปแบบไหนก็แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลย เห็นไหมสวยทุกชิ้นเลย <laughs> นะคะ สวยทุกชิ้นเลยค่ะ เพราะว่าคุณลูกค้าสั่งซื้อมาทั้งหมดนะคะ สองเซตค่ะ สองเซต หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ หนึ่งเซต แปดร้อย บาท หนึ่งเซต แปดร้อย บาท จะได้ผ้าขาวม้าห้าผืน ดังนั้นวันนี้คุณลูกค้าสั่งซื้อสองเซตนะคะ คุณลูกค้านะคะ ก็จะได้รับผ้าขาวม้าทั้งหมดสิบชิ้นค่ะ สิบชิ้น สิบผืนเลยนะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยจ้ะ โอเค ตึ๊บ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  ผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคนผืนใหญ่จัมโบ้ค่ะ สวยทุกผืนค่ะ สวยทุกผืน สวยทุกสีค่ะ ให้ทางร้านของเราเลือกให้ได้เลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ สำหรับคุณลูกค้าที่กำลังมองหาเนาะ ของขวัญของฝากของรับไหว้งานแต่งนะ ของชำร่วยนะคะ ของชำร่วยงานแต่งของที่ระลึกงานเกษียณนะคะ ของที่ระลึกงานบวช ของที่ระลึกงานอุปสมบทนะ คุณลูกค้าสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะ ขอบพระคุณค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe นะคะ ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราด้วยค่ะ ตอนนี้เหรอ ตอนนี้อยู่ที่หน้าร้านค่ะ อยู่ในร้านนะคะ อยู่ในปั๊มปตท อยู่ตรงข้ามธนาคารอาคารสงเคราะห์ อยู่ฝั่งเดียวกับโรงพยาบาลจุรีเวช แวะมาดูแวะมาช็อปได้เลยงานผ้าไทยของฝากนะคะ มีให้ดูให้ชมเยอะแยะมากมายเลยค่ะ เลือกชมเลือกช็อปได้เลย <laughs> สนใจสั่งซื้อเป็นของขวัญของฝากหรือว่าอยากได้นะคะผ้าไปตัดเสื้ออยากได้ผ้าไปตัดผ้าถุงอยากได้ผ้าไปตัดกระโปรงหรือว่าอยากได้ผ้าตัดชุดแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะคะแจ้งกับแอดมินได้เลยจ้ะ ผ้าตัดชุดราคาเริ่มต้นอยู่ที่เก้าร้อยเก้าสิบบาท ผ้าตัดชุดนะคะต้องบอกสี่ร้อยห้าสิบสิเพราะว่าถ้าอย่างผ้าขาวม้าสองผืนนะก็สามารถตัดชุดเดทได้ชุดหนึ่งนะ หรือว่าคุณลูกค้านะคะสามารถนำไปตัดเสื้อกับกระโปรงแบบนี้ก็ได้ค่ะ ตัดได้จ้ะ เนาะทำเป็นผ้าตัดชุดเนาะราคาเริ่มต้นอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบบาทเพราะว่าผ้าขาวม้าสองผืนก็สามารถนำไปตัดชุดได้เช่นเดียวกันค่ะ เพราะว่ามีคุณลูกค้าสั่งตัดเยอะเลย <laughs> ใช้สองผืนจ้ะพี่ ถ้าเป็นชุดเดทเหมือนที่นุ่มนุ่มใส่นะคะถ้าใช้ผ้าแค่ชิ้นเดียวก็คือรอบอกไม่เกินสี่สิบนิ้วแบบนี้แล้วความยาวชุดนะคะอยู่ที่สามสิบห้านิ้วความยาวแขนอยู่ที่ แปดจุดห้า แบบนี้ใช่ไหมคุณลูกค้าจ๋าชุดนี้เก้าร้อยเก้าสิบบาทแต่ถ้าต้องใช้ผ้าสองผืนนะคุณลูกค้าขาแล้วแขนยาวกว่านี้นะคะแล้วก็ความยาวชุดยาวกว่านี้หรือว่าสั้นกว่านี้อะไรเงี้ยคุณลูกค้าขาแต่ถ้าต้องใช้ผ้าสองชิ้นเนาะราคานะคะจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบบาทนะ ขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะจ๊ะเลือกชมเลือกช็อปเข้ามาได้เลย มีผ้าให้เลือกเยอะเลย แต่ต้องสแกนที่ คิว อาร์ Code นะนำแอปพลิเคชัน ไลน์ นะคะ นำแอปพลิเคชัน ไลน์ นะคะมาเพิ่มเพื่อนนะคะ สแกนที่ คิว อาร์ Code ตรงข้างหลังนุ่มได้เลย สวัสดีค่ะฝากกดไลค์กดติดตามนะคะกด Subscribe นะคะทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยด้วยจ้ะ ใส่สบายผ้าใส่สบายมากเลย อันนี้เหรอคะอันนี้นุ่มใส่แล้วนุ่มใส่นุ่มใส่หลายรอบแล้วค่ะ สิบรอบได้หรือยัง ประมาณเนาะประมาณสิบรอบประมาณสิบรอบสิบครั้งแล้วค่ะ ซักเครื่องซักเครื่องได้สีไม่ตก เวลารีดรีดด้านในก่อนรีดผ้ากาวนะคะให้ยึดกับเนื้อผ้าก่อนจากนั้นค่อยมารีดด้านนอกอีกหนึ่งรอบค่ะรีดสองรอบค่ะถ้าเป็นผ้ารุ่นนี้นะถ้าเป็นผ้ารุ่นนี้เพราะว่ามันจะเป็นผ้าฝ้ายเนื้อละเอียดค่ะ ผ้าฝ้ายหมักโคนนะคะเทคนิควิธีการรีดทำแบบนี้ค่ะเพราะว่านะคะรีวิวจากผู้ใช้จริง <laughs> นะคะก็จำหน่ายขายผ้าด้วยแล้วก็ตัดด้วยใช่ไหมรับตัดนะคะแล้วก็นำไปตัดขั้นตอนแรกคุณพี่จ๋าผ้าที่เราคัดเลือกมานุ่มจะนำไปตัดก่อนนะนุ่มจะให้ช่างบอกว่าผ้าหดไหมอันดับแรกถ้าผ้าหดถ้าผ้าหดแปลว่านะคะลักษณะของผ้าการทอของผ้ามีความไม่สม่ำเสมอคุณลูกค้าขาเวลาซักอะไรเงี้ยมันจะเวลาเรานำไปใช้อย่างเงี้ยมันก็จะยิ่งหดนะดูที่ตอนอัดผ้ากาวดูที่ตอนรีดได้เลยนะคุณลูกค้าขาผ้าที่ทางร้านของเรานำมาจำหน่ายคุณลูกค้าขาคือเราเทสหมดแล้วนะคือเราลองหมดแล้วนะแล้วเราก็จะมาแนะนำรีวิวบอกต่อนะคุณลูกค้าขาเป็นการใช้งานรีวิวบอกต่อรวมไปถึงนะคะพี่ๆนะคะที่สั่งซื้อผ้าไปแล้วรู้สึกประทับใจก็กลับมาซื้อซ้ำนะเพราะว่านะคะเราจะตอบโจทย์ให้คุณลูกค้าได้ขอเพียงแค่คุณลูกค้าบอกว่าคุณลูกค้าชอบผ้ารูปแบบไหนอยากได้ผ้ารูปแบบไหนอยากใส่อย่างไรจะนำไปตัดผ้าถุงจะนำไปตัดกระโปรงแบบนี้เราสามารถบอกได้เพราะว่าคุณลูกค้าบางท่านชอบผ้าพรีเมียมที่เป็นผ้าทอมือเท่านั้นนุ่มก็มีนะนุ่มมีทุกอย่างเลยนะคะผ้าฝ้ายทอมือผ้าไหมแท้ทอมือนุ่มก็มีอยู่ที่ว่าคุณลูกค้าชอบแบบไหนแค่นั้นแหละค่ะเพราะว่าเรานะคะก็จะมีกลุ่มนะคะที่จัดทำผ้าให้เราเนี่ยโดยเฉพาะเลยเพราะว่าเราคัดเลือกคัดสรรมาอย่างดีเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะ เนาะเพราะว่านุ่มต้องนำมาตัดออกก่อนแล้วใส่ก่อนนะนุ่มก็จะรู้แล้วก็ตอบให้กับคุณลูกค้าได้นะคะ สำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยเห็นไหมสวยไหมคะถ้ารับห้าสิบผืนนุ่มก็แพ็คให้ทั้งห้าสิบชิ้นเลยนะสั่งหนึ่งร้อยชิ้นนุ่มก็จะแพ็คแบบนี้ให้ทั้งหนึ่งร้อยชิ้นเลยคุณลูกค้าคะเหมือนที่คุณลูกค้าได้ดูได้ชมอยู่ตอนนี้แหละแต่ข้อข้อสำคัญก็คือถ้าคุณลูกค้าสั่งทำแบบห้าสิบชิ้นขึ้นไปใช่ไหมแล้วทำเป็นแบบว่าที่บ้านจัดงานอย่างเงี้ยคุณลูกค้าสามารถลงรายละเอียดตรงนี้เข้าไปได้เลยอย่างเช่นแบบว่าจัดงานจัดงานบุญนะคะจัดแบบว่าทำเป็นของที่ระลึกอย่างเงี้ยทำเป็นของที่ระลึกในช่วงเทศกาลงานเกษียณใช่ไหมใส่ชื่อใส่ตำแหน่งใส่โรงเรียนแล้วก็วันที่สามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดตรงเนี้ยเดี๋ยวเราจัดทำให้นะคะคุณลูกค้านะนุ่มถักทำข้อความตรงนี้ให้ฟรีนุ่มต้องขอบอกแบบนี้ค่ะว่านุ่มนะคะทำให้ฟรีนะคุณลูกค้าค่ะเพราะว่าคุณลูกค้าสั่งซื้อนะคะห้าสิบชิ้นขึ้นไปนะคะแล้วที่สำคัญมากไปกว่านั้นราคานะคะคุณลูกค้าขาจะเหลือผืนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะราคานะคะจะจัดจำหน่ายอยู่ที่ผืนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะคะชื่นชมชื่นชอบผ้าไทยนะคะคิดถึงร้าน